สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นขอบตาดำที่นอนปลูกผักกันทั้งคืน ตัวผมเองก็เช่นกัน <laughs> เสียงก็ไม่ค่อยมีนะครับ นอนดึกเหลือเกินนะ ตอนนี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ Summer Harvest เป็นอีเวนต์ที่เล่นง่ายมากๆนะครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการเล่นอีเวนต์ Summer นะครับ และผมจะเล่นให้ดูด้วย อธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจเลยนะครับคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบเล่นเป็นทำเป็นแน่นอนนะครับ วิธีการเล่นอีเวนต์ตัวเนี้ยอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะ คุณผู้ชมไปปลูกต้นไม้ที่มันเข้ามาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยกีวีกระหล่ำแตงโมก็ใช้ได้นะครับ watermelon น่ะตัวนั้นก็ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ sugar apple ก็ส่ง quest ได้ หลังจากที่คนดูปลูกผลไม้ที่มันเป็นตัว summer ใหม่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ปลูกไว้เยอะๆยิ่งดีนะ จะได้แต้มเยอะๆ รอให้เวลามันครบ 1 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ไปเก็บผลไม้ที่เราปลูกไว้ พวกเนี้ย เก็บพวกเนี้ย เก็บปุ๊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 บเอามายัดใส่ในรถนี้ ถ้าอีเวนต์มันเปิดเราจะมีเวลาทั้งหมด 10 นาทีในการเอาผลไม้มาเติม เราเติมไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี หลังจากที่เราเติมเสร็จปุ๊บใช่ไหม หลังจากหมด 10 นาที มันจะแลกของให้เราอัตโนมัตินะครับ คือของพวกนี้ ของที่อยู่ในกระดานนี้ มันจะสุ่มให้เรา ยิ่งแต้มเยอะเรายิ่งได้ของดี ไม่ยากเลย เล่นง่ายนิดเดียว คุณผู้ชมคนไหนที่กำลังตามหาสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden หรือว่า ID Candy Blossom รวมไปถึงกด game pass ใน map ต่างๆ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ Nemo Shop นะครับ ฝากด้วยนะ ลิงก์ Nemo อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ 3 2 1มาแล้วครับ อีเวนต์มาแล้ว โอเค มันต้องการเยอะแค่ไหน ไหน ลองใส่แตงโมเข้าไป อ่ะ ขึ้นมา4ใส่เข้าไปอีกที่กล้วย อ่ะ กล้วยได้ กล้วยยักษ์ อ่ะ ได้ ต้นไม้ที่เป็นพวกอีเวนต์น่าจะได้หมด โอเค ยัดได้ ได้ครับ สวย ยัดเข้าไป โอเค ผมเก็บมาเยอะ ผมเก็บมาเยอะ กีวี พอไหม มะม่วงไม่ได้นะครับ ต้องเป็นผลไม้ที่เป็น summer เท่านั้น ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำได้ โอเค ตัวนี้ได้ แตงโมได้ โอ้83แต้มแล้ว อ่ะ แตงโม 91 แต้มแล้วครับ อ่ะ ยัดเข้าไป กล้วย อ่ะ พอยัง เหลือ9นาทีเวลาจะหมดแล้ว อ่ะ ยัดเข้าไป อะไรยัดได้ ยัดเข้าไป ใส่เข้าไป อ่ะ เอาเข้าไป banana banana หมดยัง mango ไม่ได้ pollinate ไอตัวนี้ไม่ได้ sunflower ได้ไหม sunflower ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน นี่ครับ ผลไม้ที่เราเตรียมไว้ ผลไม้ที่เกี่ยวกับ summer นะครับ นี่เลย พวกแตงโม โอเค ดอกกระหล่ำ จะมีกล้วย เก็บก่อน เก็บ ต้นไม้ที่มาใหม่ใช้ส่ง quest ได้หมดเลยนะ ยัดให้ได้มากที่สุด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ยัดเข้าไป200 243ยัดไป ยัดไปเอาไปเอาไปยัดยัด โอเคหมดยัง แป๊บหนึ่ง เอาไปแตงโม โอ้300กว่าแต้มแล้วตอนนี้โอ้โห มีเวลาอีก7 นาทีครับอ่ะ ได้ไหมแตงโมสายฟ้าให้พี่ส่ง quest ก่อนเนี่ยแตงโมยัดเข้าไป อ่ะ371แต้ม อ่ะโอเค ต่อไปกล้วยกล้วยครับกล้วย โอเค ยัดไป จะ400แต้มแล้ว ตอนนี้400แต้มแล้วโอ้560แต้มอ่ะ ยัดเข้าไป ได้ยังหมดยัง โอ้เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วต้นไม้ใหม่ใช้ได้หมดเลยนะ ยัดเข้าไป เดี๋ยวไอ้นี่ใช้ไม่ได้ โอเค อีก5 นาที มีเวลาอีก5 นาที กีวี กีวี กีวีโอเค อ่ะดอกกระหล่ำไป ยัดให้หมด ยัดเข้าไป เอาเข้าไป664แต้มเดี๋ยวพี่ลองเอาไอ้นี่ไปใส่ดูดิได้ไหม sugar apple ได้ไหม อ่ะได้ sugar apple ได้ ไอ้นี่ใช้ได้ไอ้นี่ใช้ได้เอา sugar apple มา ใช้ได้นะครับต้นนี้ก็ใช้ได้โอเค sugar apple ใช้ได้ Ember ใช้ได้ไหม ember เอา ember มาดูดิ candy candy ลองดู candy หน่อย candy blossom ดอกกระหล่ำดอกกระหล่ำโอเคกีวีกีวีเดี๋ยวพี่เหลือกีวีอยู่นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงยังเหลืออยู่ในถุงพี่โอเค นี่ไงยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เราได้มาที่737แต้ม หมดยังเดี๋ยวไปดูอีก มีอะไรอีก กล้วยอ่ะ เอาให้หมด อะไรใส่ได้เอาไปให้หมด โอเค ใส่เข้าไป กล้วย โอเค อีกเท่าไหร่อีก2 นาที2 นาทีนะครับ รดน้ำได้ไหมตรงนี้รดน้ำได้ไหม รดน้ำได้เก็บได้ โอเค น้ำ กล้วยล่ะ ได้ไหมโตทันไหม ทันไหมครับ กล้วยทันไหมผลนี้ทันไหม โอ้โตช้าเดี๋ยวส่งก่อน เหลืออีกเท่าไหร่อีก1 นาที22 วิอ่ะใกล้จะหมด quest แล้ว โอเค เดี๋ยวไปเอากล้วยผลนี้ก่อน ข้องใจ ข้องใจกับกล้วยผลนี้ออกมา มา โอเคยัดเข้าไป อีก1 นาที น่าจะได้อีกน่าจะได้อีก ดอกกระหล่ำเก็บได้เยอะอยู่กระหล่ำเนี่ย ได้ไหม แป๊บหนึ่งอ่ะเก็บได้โอเค กีวี รดน้ำ แข่งกับเวลาอ่ะอีกสักผล โอเคได้มาอีก2 ผลอ่ะ30 วิ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอ่ะ รอ20 วิ7 6 5 4 3 2 1 ตูม